64 หย่าขาดจากอาหาร มันก็คิดว่าตายแล้วตายแล้ว หย่าขาดจากอาหาร อาหารนี่ก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่กินเข้าไปทางปากอย่างเดียว อะไรที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดของอันใหม่ขึ้นมาเรียกว่าอาหารทั้งนั้น อาหารคือคำข้าว อาหารคือผัสสะ อาหารคือเจตนา อาหารคือกรรม เป็นอาหารก็ได้ทั้งนั้นเลย ถ้ามันนำมาซึ่งผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามีอาหารแล้วต้องมีความทุกข์แหละ เพราะมันปรุงแต่งให้เกิดใหม่ ให้มันเกิดปัญหาขึ้นมา ถ้าไม่มีอาหารก็คือไม่ยึดถือว่าเป็นอาหาร ไม่ยึดถือว่าอาหาร ยึดถือว่าสิ่งเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย กูไม่กลัวมึง กูไม่อยู่ใต้อำนาจของมึงนะ หย่าขาดจากอาหาร แล้วก็ไม่ต้องตายนะ